ธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ธัมมาจโลกาธิปติ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พยากตา ธัมมาสุขายเวทนายสัมปโย สัมปโย ตั ธัมมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปโย ตา ธัมมาวิตา มา อุปาติ ธัมมา สังกิเลส สังกิเลสิกาธัมมา สังกิเลส สังกิเลสิกา ธัมมาวิตากาวิจารา ธัมมา ปิติสังคต ธัมมาสุขสมาเทวทัสสเนนะนะ ธัมมาทัสเนนะมหาตาปะเหตุกาตายมหาตา ปะเหตุกาตา วนายมหาตา คาวิโน ธัมมา ปัจจยกาวิ สิ ขาธัมมาปริตาธัมมา มหากตาธัมมา อาปมาณธัมมา เย นา ธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตา
ครับผมเอา
ธัมมามิ
เตรียมน้ำได้แล้ว
สา ตนิยตา
หมดแล้ว
ธัมมาสัมมาตนิยตา ธัมมา อนิยต ธัมมา มัคคา ธัมมนา ธัมมา มัค เหตุกาธัมมา มัคคาธิปติโน ธัมมา โอติตาธัมมา อนาคตาธัมมา อามนาม อาชาตปหิทาธัมมา อาชาตารามาชาตปหิทา ลัมมนาปฏิฆาธัมมาเหตุกาติโย
ก็มีของชำร่วยเป็นข้าวสารนะครับ หนึ่งกระสอบนะครับใหญ่ <laughs> นะฮะ นะ ความตายนั้นไม่มีใครหนีพ้นเนาะเกิดแก่เจ็บตาย นะครับ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ไปได้สักคน นะฮะสิ่งที่ เราจะต้องกระทำก็คือเราขอให้ มีความดีต่อกันไว้อ้าวกุญแจรถใครหล่นนะครับมารับได้ที่ผม นะฮะหรือว่าติดเครื่องไปซะแล้ว <laughs> กุญแจรถใครครับเป็นมอเตอร์ไซค์มั้งเนี่ยฮอนด้าด้วยมารับได้ที่ผมเลยนะครับ อาจจะล่วงในช่วง ล้วงกระเป๋าออกมานะครับ นะครับก็ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับ อีกสักครู่หนึ่ง นะก็เนาะไปส่งหีบศพ ไปช่วยกันนะโยงหน้าหีบศพไปส่งกันเป็นวาระสุดท้าย วันนี้ถ้าวิญญาณของผู้วายชนหรือน้องกิ๊ฟรับทราบได้ นะครับว่า บรรดา ญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับหรือหน่วยงานมาร่วมงานในวันนี้ ถ้าท่านทราบได้ท่านก็คงจะ ดีใจละนะแต่ไม่รู้ว่าท่านจะรับรู้ได้ไหมนะครับวันนี้ถือว่าทุกคนนั้นได้มากระทำความดีต่อกัน นะครับเห็นใจทางเจ้าภาพ หรือว่าเป็นการมาให้กำลังใจแก่เจ้าภาพกันในวันนี้นะครับ ครับก็สิ่งใดเนาะ ที่ขาดตกบกพร่อง นะครับก็ต้อง ขอประทานอภัยแทนเจ้าภาพด้วยแล้วกัน นะก็ดูแลสุขภาพกันนะฮะช่วงนี้ นะบนท้องถนนนั้นมียักษ์เยอะนะยักษ์ทั้งยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กนะครับ ยักษ์ก็คือรถยนต์นี่แหละยอยักษ์ <laughs> นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของความเร็ว นะอย่าใช้ความเร็ว นะแล้วก็ลูกหลานใดเนาะที่ชอบขี่รถแว้นนะครับก็ขอให้ งดการกุญแจนะครับคนนี้มาแล้วกุญแจนะฮะ จ่ายมา100 <laughs> นะครับขอบคุณนะครับผู้ที่เก็บได้เนาะเจ้าของก็มารับไปแล้ว นะฮะกุญแจรถนะครับอ้าวทีนี้หมดแล้วนะครับไปวางดอกไม้จันทร์กัน อ้าวนะครับช่วงนี้ลูกหลานวางดอกไม้จันทร์เลยครับวางดอกไม้จันทร์กัน นะครับก็ต้องขอบคุณเอาเคลียร์พื้นที่ นะเคลียร์พื้นที่เลยครับด้านหน้านะครับ รถที่จอดขวางนะครับเดี๋ยวราชรถจะเข้ามาเกย นะฮะก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่
อ้าวเขายังมีอะ
เอาแผนกจัดดอกไม้ครับ แผนกจัดดอกไม้เก็บดอกไม้เลยครับเก็บดอกไม้เลย นิมนต์สามเณรนะครับวางดอกไม้จันทร์ นะฮะ นะครับอันนี้ก็บวชจูงหน้าไวนะครับ จูงหน้าหีบศพ ลูกหลานหลาน นะ ครับท่านใดที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์มาเลยครับมาเลยนะครับช่วงนี้ยังมีเวลา นะครับสำหรับผู้ เจ้าของดอกไม้มาไหมครับวันนี้ ถ้าไม่มานะครับก็ช่วยขยับ เนาะขยับหลบมาทางด้าน นะให้หีบศพออกไปได้นะก็พอเนาะผู้ช่วยสัปเหร่อ